Let's get out of this country. I'll admit I'm bored of me.
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand แล้วก็ พี่แว่นพาแว้น วันนี้พี่แว่น กลับมาที่ บ้านเกิดเขาเรียกว่า homeland hometown <laughs> ก็อยู่ที่อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านนะฮะ พี่แว่นเนี่ย มีบ้านนอกเป็นของตัวเองนะฮะ
ฉันอยากจะมีบ้านนอกเป็นของตัวเอง ไว้กลับไปในยามวังเวง
ก็ เกิดที่นี่เลยฮะเกิดที่เวียงสาเลยแล้วก็ เรียนที่ โรงเรียนศรีเวียงสา นะฮะแล้วก็มาต่อที่โรงเรียนสา บ้านพี่แว่นก็ สบายสบายครับเป็นครอบครัวชนบทคนหนึ่งครอบครัวหนึ่ง นะฮะซึ่งจะพลัดจะผลูมีลูกชาย2คนแล้วก็ ไปทำงานที่ บางกอก นะฮะ บ้านพี่แว่นก็นี่ครับ บ้านปูนทองชั้นมีอะไรครับชิวๆเรื่อยๆนะฮะอยู่เรื่อยๆ แต่ช่วงหลังมาเนี่ยพี่แว่น แอบส่งเงินกลับบ้าน <laughs> มาทำ บ้านที่อยู่ในสวนนะฮะ บ้านที่อยู่ในสวนนะฮะก็ไม่ห่างจากบ้านหลักบ้านจริงสักเท่าไหร่นะฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ประมาณ 2-3 นาทีก็ถึงแล้วครับ นะฮะเดี๋ยวให้ดูรอบๆ เนี่ย ทางลงครับ ไอ้นู่นนะคือ ถนนลาดยางนะที่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป ค่อนข้างเป็นธุระนะครับ ธุระกันดารเนี่ยแหละไอ้สัตว์ โอ้โห อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นที่ของญาติพี่แว่น นะฮะเขาทำ ปลูกไอ้ไม่รู้อะไรสักอย่างนะมั้งดูจากนี่แล้วน่าจะเป็นพวก ถั่วพวกอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจครับพี่แว่นไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้
ทุกวันชีวิตของเสือป่าหิวโซ เห็นกวางน้อยเดินผ่านมา และผ่านไป เที่ยงวันมันเฝ้ารอเธออยู่หิวโซ ตามันลายไปหมดแล้วจะทำยังไง ดี จะทำร้ายเธอดีไหม จะทำร้ายเธอดีไหม จะทำร้ เธอดีไหม
พี่แว่นโฮมสเตย์นี้ <laughs> เป็นพี่แว่นโฮมสเตย์ ยังไม่เคย ขึ้นไปดูเลยฮะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไร นี่ให้ดูคันนี้ นี่คือดีมครุสภาของพี่แว่นฮะสมัยนั้นนี่ คันนี้ครับใช้คันนี้ ทำทุกอย่างครับ แต่ก่อนเป็นสีขาวนะ สังเกต ลายยางนี่เป็นลายยางแบบไอ้คลาสสิกเลยนะฮะนี่ครับลายคลาสสิกเลย <laughs> แต่ก่อนนี่ เอามาพ่นสีเองหมดยังเป็นสภาพที่เอาไปยำตอนนั้นนะตอนมัธยม สีนี่เอามาพ่นเองนะฮะสีดูปอง นะฮะแต่ก่อนเป็นสีขาวนะนี่พ่นโชคเป็นสีดำด้านด้วยนะแต่ก็ ถลอกปอกเปิกไป นะแต่เพื่อนมีความคิดว่าอยากจะ เอามา <laughs> กลับมาทำเป็นเหมือนเดิมครับสีขาวเหมือนเดิมแล้วก็ทำเครื่องให้มันดีๆหน่อย นะฮะ <coughs> คันนี้นี่คู่ใจสังเกต นี่ฮะน็อตกึ่งนี่ยังอยู่อันนึงนะฮะอีกอันนึงหายไปไหนไม่รู้นะนี่หัวกึ่งแล้วก่อนนี่หาย ใส่ไปแล้วหายนะฮะ มาดูข้างล่างกันก่อนมีสองชั้นเนาะ ฮะ ข้างล่าง ฮัลโหล <laughs> โอ้โหนี่สไตล์ loft นะฮะ แถวบ้านเรียกว่ายังไม่เสร็จดี แหม่ตาสีกันเนี่ย ไม่ทาไม่ตานะฮะ ก็ นี้น่าจะเป็นที่ นั่งกินข้าว พ่อเพื่อนมาละฮะ ขับแลมโบมานะฮะแต่ไปแต่งติดเพลทหน้าเป็นคำว่าอีซูซุนะครับ นี่เป็นห้องครัว โดมีตู้เย็น สมัย บ้านพี่แว่นนะฮะตู้เย็น ออกมาจากกรุงเทพเลยนะฮะนี่ โอ้โหกูใช้การ์ดจออินเดียมี Razer C Series รองเท้าสนุก MSI นะ www.fpsthailand.com จังยัดนั้นมาจากสวีเดนนะฮะเป็นคิว ครบ <coughs> นี่น่าจะทำคอหมูย่าง นะฮะ อะไรอย่างวะ
ลม
อ๋อครับ
รถมามันน้อยฝนตก
ฮะเดี๋ยวเข้า เดี๋ยวดูชั้นสอง ปึ๊บ เฮ้ยมีห้องน้ำชั้นหนึ่งด้วย นี่ห้องน้ำชั้นหนึ่ง ถ้าเปิดมานี่มีขี้ที่กูจะหาเลย เฮ้ยเป็นไรเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือส้วมซึม ต้องคุยกับเขา โอ้โห ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ชิบหายแล้ว นะ ดูชั้นสองให้ถอดรองเท้า อึ๊บ ชั้นสองโอ้โห ของดีว่ะ โอ้เจอของดีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ คำเตือนฮะอันตราย ถ้าไม่ติดตั้งสายดิน เอ๊ะแล้วพ่อกูติดสายดินไปเนี่ยเฮีย กูจะรู้ไหมเนี่ย เออดีหน่อยโอ้ดีดีดี นี่เป็นชักโครกละชั้นสอง นะฮะ โอเค นี่ก็มี ห้อง โล่งๆนี่ปูอะไรเนี่ยอ๋อเป็นกระเบื้องนะฮะ กระเบื้อง มีห้องมีฟูก เฮ้ยนอนได้เนี่ย เดี๋ยวไปมานอนมีทีวีครับ ทีวีนี่ถือว่าสมัยก่อนนี่ถือว่าเป็นยาคุมกำเนิดชนิดหนึ่งนะฮะ สมัยก่อนนี่ถ้ามีทีวีนี่ <coughs> ครอบครัวนั้นก็จะไม่ค่อยมีลูกมีหลานเพราะดูทีวีตอนกลางคืน <laughs> มีวิวด้านข้าง ไปได้ นี่ก็เป็น สวนพี่แว่นจะมีตรงนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งไปอีกฮะบ้านทาลี่ ก็จะเป็นสวนปลูกต้นสักไว้ตอนนี้ครับ นี่ด้านข้างสวนนะฮะ ที่แว่นลงก่อน มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งฮะ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่เป็นลาน เห็นเพื่อนพ่อเพื่อนพ่อพี่แว่นเนี่ย เพื่อนของพ่อพี่แว่นเนี่ยเขาเอาเต็นท์มานอนกันนะ โอ้ ดีจัง นี่ต้นอะไรต้นมะนาวต้นมะกรูดอะไรเนี่ย น่าจะใช่อะ แม่พี่แว่นเลี้ยงไก่ไว้นะครับนี่ ไม่ใช่หมากุ๊ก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  ใช่เลยครับ นี่ครับมีไก่นู่นนู่นมีไก่แบบ ชอบน้อยใจแฟนฮะไก่งอน ไก่งวง นี่นี่นี่ กุ๊ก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  แล้วไหนอะข้าวแม่ แม่ เกียไก่เหรอ ไหน เปิดไหน บอลละเข้ามันอยู่ไหน ดึงไม้ออก เปิดได้แล้วแล้วมันจะออกเหรอ เข้าอยู่ ไก่งอนไก่งอน ไก่งอน ไหนเข้าแม่ <laughs> กูเป็นนายมึงแล้วเนี่ย ได้ละได้ละ เฮ้ย แล้วใครมาโทรศัพท์แถวนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ กุ๊ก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  กุ๊ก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  ข้าวสารนะออกไป กุ๊ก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  ตอนนี้ ใกล้ค่ำแล้ว นี่เป็น ข้างๆจะเป็น ต้นปลูกต้นมะม่วง นี่เขาเรียกว่า มะแก้ว ฝรั่ง <laughs> มะแก้วมะแก้ว นะฮะ ตอนนี้5 โมง แถว5 โมงเราๆนี่ พี่แว่นไม่รู้มาก่อนนะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย นะฮะแต่ก่อน จะเป็นที่ญาติครับ แล้วเหมือน ก็ซื้อญาติต่อมาอีกทีก็จะได้ที่เยอะอย่างนี้ การมีบ้านนอกเป็นของตัวเองมันก็ ชิลอย่างนี้แหละครับ <laughs> ก็ พี่แว่นไม่ได้กลับบ้านบ่อย เพราะว่างานที่กรุงเทพมันค่อนข้าง เยอะ <laughs> แล้วก็แน่นไม่ ค่อยสะดวกที่จะกลับ นะฮะก็จะกลับมาในช่วงที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาล นะฮะ เป็นช่วงแบบ หลังเทศกาลแล้วนะฮะอย่างช่วงนี้ที่เป็นกลับมาก็ช่วงหลังปีใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวไว้พาไปดูอะไรใหม่อีกแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นเพื่อนโฮมสเตย์เนาะ
And oh, why do we all get it wrong? You were right all along. I'm a crybaby. Do you cry, baby? Oh, I'm aware of.